สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กก็จะมาพูดถึงการยืดผม คุณรู้ไหมการยืดผมเนี่ยมันเป็นการบำรุงผมชนิดหนึ่งเลยนะ บางคนคิดว่ายืดผมแล้วผมจะเสีย จริงๆแล้วเนี่ยการที่ยืดผมแล้วเสียเนี่ยมันจะอยู่ที่ใช้น้ำยาแรงเกินไป หรือใช้น้ำยาที่ไม่เหมาะกับสภาพเส้นผมนะคะ ก็อันนี้นะคะขอเตือนด้วยนะคะ ลูกค้าที่ทำยืดผมเองที่บ้านเนี่ยต้องดูแลให้ดีนะคะ เราทำได้ต่อเมื่อผมเรานั้นบริสุทธิ์ค่ะ บริสุทธิ์หมายถึงผมที่ไม่เคยผ่านการทำสารเคมีทั้งหลายมาก่อน อย่างเช่น การทำสี การทำไฮไลท์อย่างนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้ทำให้ผมเสีย ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราไปยืดทับในตอนที่ผมเรายังเสียอยู่เนี่ย ผมของคุณก็อาจจะตายได้เหมือนกันค่ะ แต่สิ่งที่ผมตายไปแล้วเนี่ย มันก็จะ มีวิธีการแก้ไขหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาบอกอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าวันนี้ตุ๊กก็จะมาพูดถึงว่าการยืดผมนั้นดียังไงนะคะ สำหรับคนผมเสียอย่างของตุ๊กเนี่ยผมไม่เสียมาก แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าผมก็กำลังชี้ฟู เพราะว่าเนี่ยยืดมาประมาณสัก2ปีแล้วนะคะ แต่ว่าก็ จะยืดมาอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่านี้ก่อน ผมมันจะได้ลงตัวได้ดีกว่านี้ แล้วก็ไม่ต้องโบดรายให้ยุ่งยากนะคะ คนไหนสาวๆคนไหนนะคะ ที่แบบมีผมชี้ฟูนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าผมจะเสียนะคะ ต้องเลือกร้านที่ดี มีน้ำยา เช่น น้ำยาที่ตุ๊กแนะนำในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่2ยี่ห้อที่ตุ๊กใช้ที่ร้าน และมีอีกอันนึงเป็นเคราติน แต่เคราตินเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ ต้องคิดดูให้ดี เพราะว่าเคราตินมันทำให้ผมแข็งแรง แต่ถ้าผมคุณเส้นเล็กปุ๊บ เคราตินเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผมคุณแข็งแรงแล้วก็เส้นตรงได้สวยนะคะอย่างของตุ๊กเนี่ยจะต้อง ที่ชอบก็คือใช้ของ L'Oreal นะคะ L'Oreal มันจะทำให้ผมนุ่มสวยแล้วก็ นุ่มสวยแล้วก็ไม่ มันไม่มีการแตกปลายหรือไม่มี คือจะชอบมันจะ ไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมมันจะไม่แห้งเลย แต่ถ้าเกิดเป็น ชิเชโดเนี่ยมันก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่มันต้องดูว่าลักษณะเส้นผมของลูกค้านั้นเป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่ที่ร้านชอบใช้ L'Oreal ในการยืดผมนะคะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ มันพริ้วอ่ะ มันตรงดี มันสวยอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะมาแนะนำว่าเวลาที่ลูกค้าเลือกร้านหรือเลือก ผลิตภัณฑ์สำหรับการยืดผมเนี่ยก็ต้องเลือกให้ดีนะคะ แต่ก็อีกแหละ เทคนิคส่วนใหญ่ที่ช่างไม่ได้บอกเนี่ยมันก็คือการเลือกน้ำยาการใช้เครื่องหนีบผม อุปกรณ์เครื่องหนีบผมนี่ก็สำคัญนะคะ เครื่องรีดผมเนี่ย ทั่วไปบ้านเราจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเครื่องรีดผมที่ถูกใจตุ๊กเลยนะจริงๆอ่ะตุ๊กก็สั่งมาจากต่างประเทศเพราะว่า เครื่องหนีบผมของต่างประเทศมันจะดีกว่า ในด้านการดูแลสภาพเส้นผมนะคะเพราะว่าอย่างตุ๊กใช้อยู่ก็จะเป็นของ Nine Cloud เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ ดีมากนะคะใช้แล้วก็ไม่ค่อยเสียนะคะบางครั้งก็ใช้ยี่ห้ออื่นมันก็จะ บางทีสั่งมา 7-8 พันแล้วอะไรเงี้ยประมาณสักปีนึงอย่างเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนแล้วแต่อันนี้ตุ๊กใช้อยู่ประมาณ สัก3 ปีแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังดีอยู่นะคะแต่ต้องสั่งใหม่นะคะถ้าใครสนใจก็ทักได้นะคะว่าใครอยากได้เครื่องหนีบผมที่มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะเดี๋ยวตุ๊กจะสั่งเผื่อให้เพราะว่ามันแพงเนาะมันก็จะไม่สามารถที่จะสั่งได้บ่อยๆแล้ว เครื่องหนีบผมสำคัญน้ำยาสำคัญนะคะกับการที่เราจะ ทำการยืดผม และก็ช่างคนนั้นหรือว่าร้านนั้นนะคะเขาเข้าใจดีว่าเขาจะควรใช้ตรงไหน แรงตรง ไหนน้ำยาอ่อนนะคะตรงไหนน้ำยาแรงตรงไหนน้ำยาอ่อนนะเข้าใจไหมคะเพราะว่าผมของคนเราเนี่ยถ้าเกิดคนที่ผ่านทำสารเคมีหรือผ่านการยืดมาแล้วหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะใช้น้ำยาที่แตกต่างกันนะคะ วิธีการยืดที่ดีที่สุดนะคะทุกคนต้องเรียนรู้ค่ะต้องไปเรียนหรือว่าต้องสังเกตที่ว่าลูกค้าเนี่ย เป็นยังไงผมเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยเราต้องสังเกตนะคะ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะนะคะร้านทั้งร้านร้านทุกร้านเนี่ยตุ๊กเข้าใจว่า ทุกคนเนี่ยก็เก่งหมดแล้วแต่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยเราก็จะมีเรื่องปัญหาการยืดผมแล้วมันช็อตบ้างนะคะแต่ถ้าเกิดเรา ศึกษาให้ดีนะคะการบำรุงก็เป็นสิ่งสำคัญบางครั้งเนี่ย เราใช้เวลานานมากเลยล่ะกว่าจะหาจุดของเราเจออย่างเช่นว่า เรา จะหาจุดที่ว่าทำยังไงให้ยืดผมง่ายขึ้นทำยังไงให้ผมเงาสลวยนะคะคือตุ๊กใช้เวลานานมากที่จะศึกษาเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากเรื่องหนึ่งลูกค้าก็จะกลับหาเราอีกนะคะแล้วก็ราคาเรื่องราคาเนี่ย ตุ๊กชอบที่จะทำในราคาเดียว นะคะราคาเดียวหมายถึงสตาร์ทที่ราคาเดียวแล้วก็ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็ยังมี limit ของมันนะคะไม่ให้เกิน 3,000 นะคะแต่ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนที่ผมยาวมากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ ต้องเพิ่มน้ำยาเราก็ต้องคุยกับเขาก่อนนะคะบางครั้งการที่เราจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยดีที่สุดคือการคุยเรื่องราคาแล้วก็คุยเรื่อง products ถ้าลูกค้าโอเคเรา happy ที่ทำลูกค้า happy ที่จะรับบริการจากเราเนี่ยมันก็คือเป็นจุดสำคัญนะคะ การทำร้านทำผมจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ทุกอย่างเราจะต้องศึกษาตุ๊กอะเป็นคนที่ชอบให้โอกาสหลายๆคนเข้ามาศึกษาเข้ามาถามได้เลยนะคะไม่ได้ห่วงวิชาไม่ได้อะไรเลยต้องการให้ทุกคนได้มีอาชีพได้มี ความรู้ที่ถูกต้องที่เราเอาไปใช้แล้วมันดีมัน ช่วยเหลือลูกค้าได้นะคะ ส่วนการยืดผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางคนถามว่าเราควรจะตัดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่จะยืด ผมเสร็จแล้วตุ๊กแนะนำเลยนะคะว่าเราควรที่จะตัดผมนิดหน่อยคือเล็มปลายอะไรอย่างเงี้ยหลังจากการยืดผมแต่ตุ๊กไม่แนะนำให้ไปสไลด์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะทำให้ผมหนีบเพื่อผมมันเด้งขึ้นมาได้อะค่ะผมมันจะมีอาการมีการ อยากสกบ้างแบบว่าหรือชี้ขึ้นมาบ้างเพราะว่าการยืดผมมันทำให้ผมตรงแต่ถ้าเราไปตัดหรือเราไปแบบสไลด์ให้มันบางปุ๊บเนี่ยผมมันอาจจะไม่สวยได้นะคะแต่ตุ๊กแนะนำได้ว่าทำให้ผมเนี่ยมัน มีทรงมีเชฟที่สวยงามได้นะคะการยืดผมจริงๆแล้ว มันก็จะมีเทคนิคที่ช่างทุกคนน่ะเขาก็จะมีของเขาแต่ที่ร้านเนี่ย สามารถที่จะแชร์เทคนิคนี้ได้นะคะไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ make money ที่เป็นกอบเป็นกำเพราะในช่วงโควิดช่วงนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ไปมากกว่าการให้ความรู้อาชีพเดียวกันหรือว่าคนภายนอกได้ให้มีความรู้แล้วก็ไปพัฒนาหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปแล้วนะคะ นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้อันนี้เข้าไปนะคะก็คือสรุปแล้ววันนี้ก็คือว่า ทำ ยืดผมอย่างไรให้สวยแล้วก็ยืดผมอย่างไรไม่ให้ผมเสียการวิธีการใช้น้ำยาที่ดีที่เหมาะกับสภาพเส้นผมของเรา นะคะแล้วก็ การตัดหลังจากที่เรา ทำสีแล้ว หรือบางทีเราก็อาจสามารถตัดก่อนให้เข้าทรงก่อนนะคะหรือว่าสไลด์ให้บางหน่อยแล้วเพื่อที่จะทำอันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามันการหนึ่งทำให้ง่ายขึ้นทำให้ช่างทำผมของเราอะทำงานได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ควรที่จะตัดแต่งหลังจากที่เรายืดผมเสร็จแต่ว่าไม่ควรที่จะสไลด์ผมให้มันเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการที่สไลด์ผมเยอะก็ทำให้ผมดีดเด้งขึ้นมาหรือว่าชี้ฟูขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะคะ นะคะวันนี้ก็สรุปแค่นี้ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าจากร้านทำผมจูก้าซาลอนนะคะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนให้กับพี่ๆให้กับทุกท่านได้ไป make money กันหรือใครสนใจสามารถ ทักเข้ามาได้นะคะว่าจะทำยังไงขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ